คุณครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ค่ะ เราอยู่ที่ศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อนี้ค่ะเข้ามาพ่อกับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะพ่อกับแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
อันนี้ลูกค้าอันนี้ลูกค้า
มาทางนี้
อันนี้ลูกค้า
โอ้ย
เมื่อนี่
อันนี้เป็นลูกค้า
ลูกค้ารับเงินไง
มาทางนี้จ้าน้อง
อ๋อ
ป้าดโอ้ยจะเป็นเจ้าเสนอเนอะอุ้ย
นี่ค่ะพี่น้อง
ไอ้ตัวเล็กเอาไปถือไว้เก็บไว้จะรวยเป็นเศรษฐีเนี่ย
เว้ย เอาไป
คุณพ่อคะขอถามหน่อยค่ะพ่อมาจากไสคะ
สระแก้วสระแก้วอำเภอวังน้ำเย็น
พ่อมาจากสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วตำหนักปู่ฤาษีตาไฟวังน้ำเย็นบอกเงี้ยอาจารย์ล้อมบอกเงี้ยเขารู้จัก
โอ้มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเนาะลูกเต้า
เอาคุณน้องคุณ มาทางนี้
มาพ่อ
ไปลงยูทูบเบอร์หน่อยเอาลงคลิปยูทูบสัมภาษณ์กันไปหน่อย
คุณพ่อกับคุณแม่เฮาเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นจังได๋คือได้มาฮอดศาลแม่ฮันนี่เฮาค่ะแม่
เป็นอะไรที่แบบตั้งใจพอดีขอพรในจิตแต่จริง
พระ พ่อจะเอาโชค
ๆแล้วไปเปิด
ไปสร้างโบสถ์ได้เลยเนี่ยเลข
ที่เขาสิงโตอยากให้ไปเห็นนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ถูกกันตรงๆ873งวดที่ผ่านมา แต่พอดีเราบอกอะ
เอาเรือลงตามพิมพ์เลยเนี่ยชื่อภาษาไทยอาจารย์ล้อมบารมีโชคดีพิมพ์ได้เลย
พอดีเห็นรูปเขาเราบอกว่า ไม่ได้เลขจากตัวเขาแต่ก็คือว่าถ้าถูกแล้วอาจารย์น้องจะมานะคะ
แล้วจะรู้เพจตำหนักเลยว่า สิ
อื
เขา
แต่ถ้า
ม
มาจากด้านอะไรโชคลาภ
ได้เลขของเขาถ้าถูกตัวนั้นจะร้องเพลงให้ฟัง แต่พอดีว่าเลขตัวนั้นไม่ได้ถูก
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ร้องเพลงให้ฟัง
วันนี้มานี่
แต่เอาสตังค์มาแจก
วันนี้เอาสตังค์มาแจกด้วย
เดี๋ยวใช่ใช่ขวัญ
ตังมาแจก
หมดแล้วยังแม่หมดหรือ
ถุง
หมดหรือยังนี่มา
ยังหมดหรือยัง หมดหรือยังแม่หมดหรือยัง
นี่ค่ะนี่ค่ะคนดี
อ้าวดู
ขอบคุณค่ะสาธุ
นะคะโชคใครโชคมัน
เดี๋ยวเราให้โชคเขาดิ
สาธุนะคะ
เดี๋ยวพี่จับให้เลยเรารา
นี่ค่ะทุกคนคุณพ่อกับคุณแม่มาแจกปัจจัย
ชาแห่งโชคอยู่แล้ว ดูเลขแรก
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยมาครับ
ค่ะ
สาม มาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม
เมื่อกี้เราได้3 ไปแล้ว
สามมาอีกแล้วใช่ไหม
งวดนี้มาสามแล้ว
ใครที่ดูอยู่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
สาธุ สาธุนะคะ
เมื่อกี้ก็3ดิ
มาแล้วครับ แก
3 5 2 3 5
235
235นะคะทุก
เฮ้ย 3 2 5เนี่ยมา
325นะคะทุกคนคะ
อุ๋งอิงจะจับไม่ใช่เหรอ
ขอพ่อ ลูกขออนุญาตให้พ่อ
จับไหแดง
ไหแดง
ไหแดง
อันนี้คือไหแดง
ไหแดงไหนำโชคนะคะ
ทำไม
ไหนำโชค
พ่อ
เมื่อกี้จับไปแล้ว307เนี่ยใช่ไหมพี่
นะครับ
วันนี้เดี๋ยว
อันนี้
จับสองครั้งไม่พลาดเลย
ลูกขอให้จับไหแดงนะครับ เอา
มาแล้วเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะพ่อ
มา เอาตามใจพ่อเลยนะครับเลยครับโชว์เลยครับท่านอาจารย์
โน่นอาจารย์สมชัยแกมาบ่อย ไปถามอาจารย์สมชัยบอกรู้จักอาจารย์ล้อมเปล่าแกไปตำหนักบ่อยเนี่ย
เอา0
0นะคะ
ไหแดงนะครับ8
8นะคะ
ถ้าอีกตัวเป็นเลขที่นึกนะ6ถ้าเป็น6เฮติม
ก็เป็น6เลย
ปึ๊บอย่าเป็นเนี่ย3ไม่ทิ้งเลย
3
3นะคะ
ถ่ายไว้
0 3 8
083นะคะพ่อ
โชคดี
8 0 3
นะคะ คุณพ่อจากน้ำ
สาธุ
อยากตำหนัก
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็นนะคะ
จำหนักปูวังน้ำเย็น
ตำหนักปู่วังน้ำเย็น
จังหวัดสระแก้วครับท่านผู้
เนี่ยค่ะคุณแม่กำลังแจกนะคะแจกปัจจัยนะคะร่ำรวยทุกคน
ขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
มาแจก
นะคะ
ขอให้หมดหนี้เหมือนอาจารย์น้องนะ
รางวัล มาแจกรางวัลนะครับ
สาธุสาธุนะคะคุณแม่ค่ะ
ก็ขอให้ท่านมีโชค
เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ
ขอให้ท่านมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวยที่ศาลแม่ฮันนี่ของเรานะครับ วันนี้สดสดใหม่ๆนะครับ
สาธุสาธุนะคะ โอ้โหนะคะ ถือว่าเป็นบุญนะคะของ
เป็นบุญครับเป็นบุญ
หมอลำศิริพรหน่อยสมุนนะคะได้มาพ่อกับคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ คุณแม่จ๋า ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็
อันนี้
ฝากมาให้ FC ได้ชมกันนะคะ
พระอาจารย์ท่านก็
ทุกคนค่ะ
มาถึงที่นี่นะครับท่านผู้ชม
นะคะ ขอสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้จากตำหนักปู่ฤาษีนะคะ จากวังน้ำเย็นนะคะ
ท่านเดินทางมาจากวังน้ำเย็น
สระแก้ว แม่อยู่แม่วังน้ำเย็นนี้อยู่สระแก้วใช่ไหมคะ วังน้ำเย็นสระแก้วนะคะ ทุกคนค่ะ
แม่เลยบอกเลยให้บอกว่าจะได้
วันนี้นะคะ จากตำหนักปู่ฤาษีวังน้ำเย็นสระแก้วเผินมาทำบุญในครั้งนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะหมอลำศิริพรพาชมบรรยากาศก่อนปิดคลิปกันเลยค่ะ
อุ้ยดีใจด้วยนะครับ ผมพูดเลย แม่ไปเข้าฝันนะครับ ผู้ที่ของเราผู้มีโชคนะครับ แม่ไปเข้าฝันนะครับ
แรงว่านี้เข้าแล้วแต่ยังไม่บอก
ยังไม่บอกใช่ไหม เดี๋ยว
แม่จะร้องเพลงถวายเสียงให้แม่ฮันนี่เราด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ เราได้ชมเสียงเพราะๆ
ขอสองตัวก็เอา
แม่เขาบอกว่าคุณฮันนี่เขาบอกว่าเมื่อเรามาทำคลิปที่เนี่ย
เรียกใกล้กัน
สิ่งที่เราจะให้กำลังใจคนคนนี้คือ
ได้เดี๋ยวไป
มาหาเขาแล้วขออนุญาตถ่ายทำด้วยแล้วของหนูก็จะดังพูดแล้วก็จะ
นั่นให้ อ่ะ ต้องเอาเนื้อด้วยเหรอ
ค่ะ
มียอดติดตามอีก
หรือว่าเอาเป็นคาราโอเกะหรือ
มาหาหนูมาหาแกตลอดเลยค่ะแม่
เพราะบางครั้งอยากให้เป็นอยาก
เป็นเนื้อ
save เขาหน่อยอะไรประมาณนี้
ใช่
เป็นเสียงร้องด้วย
เซฟหน่อยนะคะ
ฮะ
เสียงร้องด้วย
เสียงร้องยังไง
เดี๋ยวเราฟังคุณแม่ร้องเพลงกันเลยนะคะทุกคน
ต้องคาราโอเกะดิ
ถ้าเป็นคาราโอเกะมีเนื้อเพลงไง
เออ
เรียกเต้นนะครับ